สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่กันอีกแล้วนะครับ เรามากันเหมือนเดิมในคลิป reaction นะครับ วันนี้เรามา reaction เพลง That That ของ PSY นะครับ featuring กับ Suga BTS นะครับก็คลิปนี้นะครับ ปล่อยได้มาประมาณสัก 2-3 วันแล้วพี่เพิ่งได้มีเวลาว่างมาถ่ายคลิปนะครับให้ทุกคนดู ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไป ดู reaction กันเลยนะครับ เปิดมาด้วยป่านะ ป่าเดินแบบ เดินยิ้มแฉ่งเลยออกมา
20, 22, psy coming back.
ชอบเสื้อ
Long time no see, huh?
ปาด เต้นเลย
Pandemic's over. 그래 기분이 오죠. 다시 그분이 오죠. Everybody say
แดนเซอร์เขาเยอะนะ แต่แว่นสวยมาก
동서남북 강남 강북 싹 다 보여줘요. Hands in the air. I say yeah. Can you feel it?
นั่น
Feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa. Can you feel it?
บางท่าเต้นก็แปลกๆนะ เอาดีๆ มันก็แปลกนะ
준비하시고 쏘세요. And then I like that. 기분 좋아, baby.
เพลงนี้สนุกนะ สามารถ แยกตัวได้เต้นได้
Three to the four.
มีการเปลี่ยนสูตรหนึ่ง เปลี่ยนสูตรหนึ่งเมื่อกี้ Suga มาแล้ว โอ้นางแรปปะ นางแรปแก แล้วคือป่านก็ฉันก็เต้นทุกท่วงทำนองของการแรปเลย แก นอนไม่ได้ปะ อิจฉาคนทั้งโลก คนทั้งโลกอิจฉา ไม่ได้ไหม
기분 좋아 baby 흔들어 좌우 위 아래로. One two
น่าเต้นเนาะเพลงนี้อะเอาดีๆ
That I like that. That I like that, baby. That I like that. It's like that. That I like that.
เอ้ยเพลงสวย ก็คือแดนเซอร์ก็คือเยอะไม่ไหว
That
ยกหัวตามหนึ่ง
I like that, baby.
นาน แดดแดดนะจ๊ะ เลิศมาก ไม่ไหว อันดับแรกพี่ต้องบอกว่า รอบสองนี้มันอาจจะดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เพราะว่า รอบนี้เป็นรอบที่สองในการอ่านคลิปเพลงนี้ reaction เพลงนี้เพราะว่า รอบแรกอะมันมีปัญหา เรื่องเสียงไหมนิดหน่อย เพราะว่าแบบเหมือนแบบช่วงบางช่วงบางตอนแบบเสียงมันแบบมันขาดแล้วมันแบบทำให้ฟังไม่รู้เรื่องก็เลย ลบ คลิป footage อันนั้นไปก็เลยมาอัดใหม่มันก็เลยแบบ อาจจะช้าอีกนิดนึงนะคะขอโทษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพีก็ต้อง ขอจบ reaction เพลง That That ไปเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พีด้วยนะ ไว้เดี๋ยว รอบหน้าถ้ามีเพลงไหน reaction เดี๋ยวพี่จะมา reaction ให้ดูอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย